เจอพี่ธีเลยค่ะทุกคน Theedanesan อยู่นี่เอง เดี๋ยวเราจะมาถามว่าพี่ธีอ่ะเขาใส่รองเท้าหุ้มข้อยังไง พี่ธีครับพี่ธีครับ Theedanesan ครับ อยากจะรู้ว่า Theedanesan นี้ใส่รองเท้าหุ้มข้อเป็นยังไงบ้างครับ ขออนุญาตนะ
ของผมมีทั้งหมดหนึ่งวิธีครับ
รอใช้ทั้งหมดกี่วิธี
หนึ่งครับ
หนึ่งหรือสองวิธีครับ
สองครับแต่ว่าอันนี้ผมจะมาสอนวิธีที่หนึ่งก่อนนะครับ วิธีแรกก็คือ
พี่ธีใส่ยังไงเนี่ย
วิธีแบบนี้ครับดึงออกมา
สามนิ้ว
สามนิ้วใส่ลงไปแล้วก็อันนี้ดึงออกมา แยกออกจากกัน พอเอาเข้าไปได้สักพักแล้วใช่ไหมครับ คือมันก็จะให้นิ้วสไลด์ลงไป แต่เท้าหนูอาจจะฝืนนิดนึง
อือหืออันนี้คือวิธีที่พี่ธี
ให้ให้เท้ามันสไลด์ลงไป ปล่อยแล้วก็นี่
อ๋อ โอ้ยมันง่ายอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ
อันนี้วิธีของ Theedanesan ที่ใส่รองเท้าหุ้มข้อใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
และมีอีกวิธีหนึ่งไหมครับที่เห็นใส่
อีก
อีกวิธีหนึ่งมีไหม
เดี๋ยว ขอคลายเชือกกันนะครับ เพราะว่าจะได้
ขอวิธีที่สองได้ไหมครับ
วิธีที่สอง ได้ครับ แต่หนูขอถอดกันนะครับ อุ้ย ลืม
<laughs> อย่าบอกนะว่าโดมไม่เอาใจเย็นๆอ่ะถอดออกได้ไหมครับ
ดันออกมา อันนี้
ดันลงมาเดี๋ยวขอดูวิธีหน่อยปึ๊บแล้วก็ดึง ขอดูวิธีที่สองที่ Theedanesan
ทีที่สองคล้ายๆเดิมนะคะแต่ว่าจะใช้แค่นิ้วเดียวสไลด์
นิ้วเดียว
ง่ายแบบนี้เท้ายัดเข้าไป
อ่าฮะ
แต่หนูรู้สึกว่าวิธีที่หนูทำมันแรกมันง่ายกว่านะ
อ่า
ไม่สิขอเปลี่ยนวิธีนะคะทำออกมาแบบนี้
อือฮึ
ยัดเข้าไปเลย
อ่าแล้วทำไงต่อครับสไลด์อย่างนี้เหรอ
ให้มันเข้าไปสุดแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ โอเค
อ่าอันนี้มีทั้งหมดสองวิธีที่ Theedanesan ใช้อยู่ใช่ไหมครับ
แต่หลักๆจะใช้วิธีหนึ่งครับ
หลักๆจะใช้วิธีหนึ่ง
ขอคลายชื่อนิดนึง
อืม
ไม่ได้เชือกสั้นไปโอเคประมาณนี้แหละครับพอแล้วครับ
ได้ไหม อืม
แล้วต่อไปก็ผูกเชือกก็ผูกปกตินี่แหละครับ
เอาตามวิธีแดนอีสาน มันก็มีหลายวิธีแล้วแต่คนที่จะถนัดนะ
ครับแล้วหลังจากนั้นก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
ลองไปทำดูนะครับ
แล้วก็หลังจากนี้ก็
ทำเรียบร้อย
แดดเริ่มร่มแล้วครับ จังหวะนี้
พี่ธีไม่บอกเพื่อน Thee Danesan บอกว่าลองไปทำกันดูนะครับ
ลองไปทำกันดูนะครับ เตะรองเท้านี่นี่
โอ้โห โอ้โห โอ้โหพี่
โอ๊ย
เฮ้ยไม่พลิกขนาดนั้นเลยเหรอที
โอ๊ย
พลิกขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ล้มจริง โอเคครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับลองไปทำกันดูนะครับ
บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ อ้าวอ้าวจะมาทำเวิร์กอีก
ครับ
ขอบคุณครับ ไป ตากล้องอยู่นี่ลูกใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็น ปิดคลิปยังสวยงาม นี่ วันนี้มีผู้เล่นสามคนนะครับ มีนักเตะสามคนนะคะพรุ่งนี้ ไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ให้กับ Thee Danesan ด้วยนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย